วัดผลด้วยความเป็นอยู่ความเป็น คนธรรมดานี้ได้ไหม
ได้
อารมณ์ทุกข์น้อยลง
ไม่ มันจะไม่เป็นลักษณะนั้น
ไม่เป็น
มันจะมีเวทนาอยู่แต่ไม่ใช่ทุกข์
ครับ
มันจะเขาเรียกว่าเวทนา เวทนาเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยลมหายใจฝึกใหม่ๆเนี่ยมันจะหัวตึงปวดหัว ข้างหลังนี่จะเป็นเส้นเป็นตึงๆตามไหล่ หน้าอกเนี่ย มันจะแน่น แน่นเหมือนเกิดอะไรขึ้น หายใจก็จะผิดปกติ ฝึกใหม่ๆเนี่ย พอมันมีกำลังแล้วแค่หายใจไปมันจะแน่นบางทีลมหายใจเนี่ย แทบไม่มี มันจะอึดอัด แน่นไปทั้งตัวเลย บางทีลมหายใจเหลืออยู่นิดหนึ่งแป๊บแป๊บอยู่ในท้อง มันจะเริ่มมีกำลังแล้วมันจะไม่หายใจแล้วทีเนี้ย ฮะฝึกไปจนชำนิชำนาญในลมทุกชนิดถึงไม่มีลมแล้วก็มีตัวรู้ทรงดูอยู่ เนี่ยมันจะผิดเนี่ยวัดด้วยสภาวะเนี่ย นะ ถ้าหลวงตาเนี่ยพูดออกไปเนี่ยคนที่ฝึกอานาปานเนี่ยจะรู้เลย บางทีทำให้ตามัวหน้าชา นะ เหมือนมีมดยิบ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  บางทีในตัวเราเนี่ยนะ เหมือนกับ มีเข็ม อะไรเสียดแทงลมเนี่ย เราก็จะกลัวไปหาหมอ บางทีหูนี่อื้อ เคยหูดับไปหลายๆชั่วโมงก็มีนะ นี่คือสภาวะที่ว่าเริ่มมีกำลังตอนแรกก็จะตกใจหลวงตาไปหาหมอบ่อยไปสแกน ตอนฝึกใหม่ๆเพราะไปหาครูบาอาจารย์ไม่มีใครพูดเรื่องพวกนี้เลย นะ
ถ้ามีเราต้องแก้ไขไหมไม่หลวงตา
ไม่
แก้
เราตามดูไปเฉยๆ ตามรู้ตามดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงมันเป็นอย่างที่หลวงตาพูดนี่แหละ แต่หลวงตาเป็นคนฉลาดไง จริง หลวงตาไม่มีไปถามครูบาอาจารย์นะ
ตามดูตาม
เพราะว่ามันไม่มีใครรู้ ก็หาวิธีแก้ว่าลมแบบนี้มันเป็นอย่างเงี้ย ฮะ หนักเข้าไปมันเป็นอย่างนี้นอนไม่หลับเป็นเดือนสองเดือนเลยนะหลวงตาเนี่ย ถ้าดูวิธีหนึ่งมันนอนไม่หลับเลยดูลมเนี่ย ฮะ เอาแล้วข้าวก็ไม่กิน ดูมากๆเนี่ยเข้าไปมากๆเนี่ย ยิ่งเห็นความทุกข์เห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นะ ตานี่มัวมองไม่ค่อยเห็นใคร เห็นไหม โอ้โห ลมหายใจร้อนนะ เพราะฉะนั้นยิ่งฝึกไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นความอัศจรรย์ของลมหายใจ นะ บางทีนี่เย็นยังก็อยู่ห้องแอร์ ลมบางจังหวะเนี่ยสา ปีติปาโมเต็มนะ นี่ขณะนั่งคุยอยู่เนี่ยเชื่อไหม เหมือนกับสาย ไฟแบบ อยู่ใน
พยา
ในตัวเราเนี่ยมันจะเป็นอยู่ตลอด24 ชั่วโมง
แล้วสภาวธรรมของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
อันนี้ขึ้นอยู่กับกรรมของแต่ละ
แต่ใครฝึกอานาปานสติอย่างยิ่งยวดแบบหลวงตาเนี่ยจะรู้จัก ฮะ จะรู้จัก ถ้า พูดถึงอ่ะจะเห็นความคิดด้วยเนี่ยข้อสำคัญความคิดจะหยุดลง
ครับ
ความคิดเนี่ยหยุดแบบเบ็ดเสร็จเลย นะ ฝึกอานาปานเนี่ยยิ่งหัวตึงมากเท่าไหร่ล็อกเป๊ะความคิดไม่มีสบายเฉย แล้วก็ถ้ามันไปถึงที่สุด ความคิดเนี่ย โอ้ย เหมือนอากาศ นะเหมือนอากาศว่างไปเลยว่างจากความคิดปรุงแต่ง แค่เราเหลือบตาไปทางไหนเนี่ยว่างไปหมดนะ แค่เอาความรู้สึกเหลือบเข้าไปมอง
แต่แล้วลมหายใจนี่ดับกามได้ยังไงครับ
มันเป็นขบวนการของมันเอง
อืม
มันจะเป็นขบวนการไปเรื่อยๆหลายขั้นตอนของมันเองใช่
มันจะให้ความอยากพวกนี้ลดน้อยลงนะครับ
สภาวะจะลดน้อยลงเรื่องกาม แต่หลวงตาเนี่ย ฝึกอยู่4 เดือนกับ7 วันก็ไม่มีความอยากเรื่องพวกนี้อีกเลย
มันหายไปเลย
เบ็ดเสร็จเลย เรื่องราคะเนี่ยไม่มีอีกเลย
ครับ
สบายบ้าง จริงนะ มันไม่มีอีกเลยไม่มีความอยากเรื่องพวกนี้อีกเนาะ มันอัศจรรย์อยู่อัศจรรย์อยู่